นั่นแหละตอนล้มมันไม่มีให้กดใช้แล้วพี่ก็ไม่ลุกสักทีอ่ะ
ไม่รู้ มันต้องตายจริงวะ
ฮะอะบอสตายจริงคือยังไงวะ
เออมันตายจริงก็น่านี่หว่าดูกับบอส แย่จังวะ บั๊กเปล่า บั๊กเฉพาะพี่เปล่า อ๋อเพราะอย่างนั้นมันเลยมีเฟสสอง แรกค่อนข้างช้าแต่น่าจะแรงมาก ใช่ไหมเพื่อน เฉียเร็ว
ยังหรอกนะ
เฮ้ยคล้ายอาร์โทเลียสว่ะ
อาฟเตอร์นะ
ฮะ
เออ ร่างมืดมันเรียกว่าอะไรนะ
อะไรล่างเมื่อมันเรียกว่าอะไรวะ
ร่างมืดอาร์เทเรีย
ไม่ใช่อาร์เทเลีย อาร์โทเลียส บอส ดี แอล ซี ของไออันนี้ภาคแรกไม่ใช่อันนั้น <laughs> อาร์เทเลียไม่ใช่เพนตากอน
ใช่เหรอ ก็ได้อยู่นะ
ไม่ไม่พี่ พี่พี่บอกว่ามันเหมือนไอ้ไอ้นั่นอ่ะไอ้ อาร์โทเลียสเดียบิทวอล์กเกอร์ในดักโซภาคแรก
แย่ละหนวดเป็นอาร์เทเรียเลย
ชื่อมันคล้ายๆกันก็ไม่แปลก
มันก็ได้อยู่แหละทีมมันเป็นอัศวินสวมเกราะแล้วก็ดาบใหญ่ เอ๊ะอะไรอ่ะ
อ่ะโอ้โห เวอร์จัดจัด ถ้า
เปิดมิตินี่หว่าเปิดช่องมิติ โอเวอร์เกิน
มันแม่งน่าจะเป็นท่าบอสที่อลังการสุดเท่าที่เคยเห็นแล้วเลย
แต่มันอลังการแต่มันไม่แหลกไงผมจะเปิดห้อง ชิวอยู่ ติดกับเมดเมอร์
เมดเมอร์ท่ามันไม่ค่อยอลังการ มันมันก็อลังการอยู่แหละแต่ว่าเนี่ยดูดิมัน แต่นี่คือมันอลังการคือมันเปลี่ยนฉากฉากหลังไปเลยอ่ะ
เออ มันอลังการแต่มันพอดีไงเฟรมไม่ตก เท่าไหร่ ลองเมดเมอร์ดูดิเจมส์ช่วงเราเฟรมตกเจ๋งเลย มีบินได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เชส เท่ว่ะ
จะชนะแล้ววะเชี่ยจริงปะเนี่ยวู้ yes
มันจบไปแล้วว่ะ เรื่องมึงเยอะยังอ๋อแปลงร่างด้วยว่ะ
วู้วู้